สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับเรียกว่าเป็นเทปแรกเลยหลังจากที่เราหยุดสงกรานต์กันไปยาวๆนะครับวันนี้ครับผมเดินทางมาเที่ยวครับที่บริเวณของตลาดน้ำดำเนินสะดวกซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้มานานมากนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเลยแต่เผอิญเผอิญที่เปิดไลฟ์ให้เพื่อนๆดูเพราะว่าผมไม่แอบเห็นว่ามันมีร้านร้านหนึ่งเขาจอดรถเอาไว้สวยดีนะครับก็เลยจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นคนแต่งในรูปแบบนี้เท่าไหร่นะครับร้านเนี่ยอยู่เขาเรียกว่าเป็นถนนเมนที่จะเข้าตลาดน้ำดำเนินสะดวกเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมจะเข้าไปดูกันว่ารถคันนี้เนี่ยเขาแต่งอะไรยังไงกันบ้างก็เลยพาเพื่อนๆมาดูแล้วกันเผื่อว่าใครที่แบบว่าอยู่แถวๆนี้จะได้มาพูดคุยกับพี่เขาได้เพราะว่าดูแล้วน่าจะเป็นคนที่บ้าแต่งรถพอสมควรนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับใช่ไหมไม่ใช่เดี๋ยววันนี้วันเสาร์เรียกว่าอยู่กันยาวๆนะครับจนกระทั่งลืมเวลาลืมวันไปแล้วนะฮะ ก็เป็นบริเวณที่เรียกว่าอยู่ตรงจุดเริ่มต้นเลยของการเข้ามาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับแล้วก็หน้าร้านของเขาเนี่ยเป็นเป็นร้านขายอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเอาขายมือถือ นี่คันที่พูดถึงคือคันนี้เลยนี่แต่งสวยดีชอบก็เลยมาถ่ายให้ดูนี่อ่าเพราะว่าเมื่อกี้นี้ถ่ายคอนเทนต์อยู่ในตลาดน้ำดำเนินสะดวกอยู่ดำเนินสะดวกอยู่นะฮะแต่ว่าไม่มีใครอยู่เลยว่ะ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของหน่อยดีกว่าป่ะ มาตามมาเลย มีรถจอดอยู่ด้วยนะฮะน่าจะอยู่ข้างในเนาะ อันนี้อ่าโอเค เข้ามาดูหน่อยดิ สวัสดีครับครับมามาหาเจ้าของรถคันนี้ครับพี่
อ๋อผมเองครับผม
อ๋อพี่เหรอโอเคสวัสดีสวัสดีครับครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคือสวยดีก็เลยอยากจะมาขอถ่ายหน่อยได้ไหม
ครับ อ๋อได้ครับ ได้ครับผมได้ครับยินดีครับ
ได้นะอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวปิดประตูก่อน เฮ้ยมีไม้เปล่า โอเคโอเคเอาไม้มาให้หน่อยอ่าเปิดแล้วนะ แอบพอดีเมื่อกี้ผมไปถ่ายงานอยู่ในตลาดน้ำแล้วเห็นรถสวยดีก็เลยขออนุญาตเข้ามาพูดคุยหน่อย
ครับผม
อ่าอย่างแรกก่อนร้านร้านนี้คือร้านทำมอไซค์มาเนี่ย
อ่าขายมอไซค์มือสองครับแล้วก็มีธุรกิจหลายอย่างครับ
อ๋อขายมอไซค์มือสอง โอ
ขายมือ้ถือ ครับผม
ร้านชื่อ
อ่า เค เค Shop ครับตลาดน้ำดำเนินสะดวก
เค เค Shop ตลาดน้ำดำเนินสะดวกคือถ้าเมื่อกี้นี้ผมแบบผมเดินมาเนี่ยผมเดินมาจากตลาดน้ำนี่คือร้านเนี่ยน่าจะเรียกว่าเป็นร้านแรกเลยก่อนที่จะเข้าตลาดน้ำ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
คือพูดง่ายคือใครที่ขี่รถผ่านมาหรือขับรถผ่านมาเจอแน่นอน
ใช่ครับ
เป็นร้านขายมือถือขายรถมือสองแต่ทำไมมี
ใช่ครับ
X-Max สวยๆด้วย
อ่าอันนี้เป็นรถล้างครับอ่าเอามาแต่งเองแต่งสวยครับผม
อ๋อเป็นเจ้าของรถเองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยพี่ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อกลิ้งครับ
พี่กลิ้งอ่าพี่กลิ้งกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้โอเค
ใช่ครับ <laughs> ใช่
เล่น X-Max
ครับ ก็ส่วนตัวชอบครับ
อืม
ใช่
ส่วนตัวชอบ X-Max
ชอบครับ
แต่ว่าพอดูดูสีผมว่ามันละไม้คล้ายคลึงกับ บี เอ็ม นะ
อ่าคล้ายๆอ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู S พัน ดับเบิล อา ครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
ได้แรงบันดาลใจมา
ก็ส่วนก็ชอบตัว S พัน อาร์ แหละแต่ว่าเราก็อยากให้เอ่อแต่งให้มันคล้ายๆ
อืม อืม
กันนะครับ
แต่พอแต่งปั๊บมาอยู่กับใน X-Max สี่นี่ก็สวยดีนะ
สวยครับก็แปลกดี
แปลกดี เพราะว่าผมไม่เคยเห็นจนกระทั่งแบบเมื่อกี้ผมเดินมาผมสะดุดผมเลยบอกทีมงานว่าเฮ้ยมาถ่ายคันนี้กันดีกว่าว่ะดูแล้วเฟี้ยวดีนะครับ
ใช่ครับ ครับ
พี่กิ้งคันนี้คือทำเองไหม
ก็ทำเองไหมบางส่วนครับบางส่วน
อืม บางส่วน
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือทำส่งร้าน
อ่าครับความคิดเนี่ยของผมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับทำเองบางส่วนก็คืออ่อการตัดสติกเกอร์
อ๋อ อ่ะฮะ
ครับอันนี้แปะเองอะไรเองครับเอาแบบเอง ครับบางส่วนไม่เยอะครับ
อืม โอเค ก็คือสติกเกอร์หรือว่ารูปสีอะไรพวกนี้ก็คือออกแบบเอง
ใช่ครับ
แล้วก็ส่งร้านทำสี
ส่งร้านทำสีครับ
อ่าโอเค ก็เลยดูแบบว่าดูแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ
ครับ
แล้วของแต่งมีอะไรบ้างครับพี่
ก็หลักๆเลยก็ถ้าเริ่มจากชุดหน้าครับก็ มีโช้คครับเป็นของคามุอิ
อ่าฮะ
นะครับ
เป็น
อ่าครับปั๊มนี่
อ่า
ก็แบมโบ้นะครับ
ปั๊มก็คือเป็นตัวอิตาลีเบมโบ
นะครับ อ่าครับครับ
ด้านล่างก็เป็น เอ็ม โฟร์
ครับผม
จานก็จานคามูอิ อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีบังโคลนเป็นเป็นคาร์บอน ยางเป็นไดโบร
ครับผม อ่า
อ๋อ
อันนี้ยังไม่สุด
ยังไม่สุด
<laughs> ยังไม่สุดครับแต่ว่าก็ก็เขาโครงมาแล้ว
แต่คือ เขาโคมาแล้ว
สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
อ๋อ อันนี้คือจุดเริ่มต้นก่อน
ครับผม
อืม ไม่หรอกคือเมื่อกี้ที่ผมผ่านมาผมมองว่าเออเฮ้ยรถมันดูแบบดูไม่ไม่เหมือนชาวบ้านดี
อ่าครับ
เพราะลวดลายด้วย
ใช่ครับแต่งสไตล์ตัวเองครับผมชอบยังไงแล้วก็แต่งแบบนั้น
แล้วก็ อ่า อือหืออือหืออ่า
ครับผม
พอชุดนี้เสร็จปั๊บบ่อนี่ก็คือปาดบาง
บอปาดบัง
ปาดบาง บบเบรกมาอ่าฮะ ท่อเธอโอ้แข็งสวย แข็ง milling ซี เอ็น ซี
ใช่ครับ
อันนี้แข็งสั่งที่นี่มาเนี่ย หรือว่าสั่งที่ไหน
สั่งสั่งในอ่าเน็ตมานะครับแล้วก็มาใส่
ในเน็ตมา อ๋อ ก็สวยดีนะ
ครับผม สวยครับ
ดูดุดีนะครับ มันก็เลยทำให้แบบว่าชุดชุดด้านข้างเนี่ยเต็มไปเลยนะฮะ
ครับ
งามแท้
งานแท้ทั้งลำครับ
มี มีลิ้นตั้งด้วย
ครับผม
แสดงว่าคันนี้ไม่ใช่เครื่องเดิม
อ่าครับผม
เครื่องทำอะไรมั้ง
ก็มีไล่ข้างครับ
ไล่ข้าง
ครับ
ไล่ข้างแต่ว่าเอาลิ้นลิ้นตั้งเนี่ยนะ
อ่าชุด อ่าชุดแต่งข้างใน
อืม
ผมไม่แน่ใจว่า
พอมีบ้าง
เพราะว่ารถซื้อมา
<laughs> อ๋อ
มือสอง
ซื้อมือสองมาแล้วก็
ใช่ครับซื้อมือสองมาแต่ว่า
แล้วก็เก็บสภาพใหม่หมดเลย
ใช่ใช่ครับ
อืม ดูแล้วเฟี้ยวดี ดูแล้วเฟี้ยวดีนะฮะ แล้วก็มีท่อ ท่ออันนี้ก็น่าจะเป็นท่ออะตอมนะครับ
ท่อตอมครับ
ท่ออะตอม เป็นแบบแต่งแบบเนียนๆดี ชอบนะ
ครับก็มีชื่อร้านโลโก้ร้าน
คือเน้น มีโลโก้ร้าน เค เค Shop
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วน่าจะเปิดเป็นร้านขายมอเตอร์ไซค์แบบว่ารถแต่งก็ได้นะเนี่ยเขาเลยทำเลดีมากเลย
อ่าครับชอบชอบในการออกแบบ
อ๋อ
ออกแบบรถครับ
อือหือ
มีกี่คันก็จะเอามาออกแบบเองหมด
ทำเองออกแบบเองไม่ให้เหมือนชาวบ้านเขา
ครับผม ใช่ประมาณนั้นเลย
อ่าแต่กลายไปว่าตัวเองไม่ได้ขายรถที่เป็นรถแต่ง
ไม่ได้ขายครับ
อ่าแต่เอามาเป็นรถแต่งของตัวเองเลย
ใช่ครับเราขับเองเราชอบเราก็แต่งเองเอาแค่นั้น
เมื่อกี้นี้พี่กลิ้งบอกว่านี่คือ step เริ่มต้นของตัวเอง
ครับผม
แสดงว่าเดี๋ยวจะมีเติมอีกเหรอ
มีครับมีครับเล็กๆน้อยๆครับ
อ๋อคิดเอาไว้แล้ว
คิดไปแล้วคิดไปแล้ว
งั้นผมถามนิดนึงในละแวกดำเนินสะดวกเนี่ยผมขับผ่านผมก็จะไม่ไม่ได้เจอรถแต่งเท่าไหร่เลย คือของเราเนี่ย น่าจะเป็น เขาเรียกว่ายังไงอะ
คันเดียว
คันเดียวเลยป่ะ
คันนี้มีคันเดียวครับ
แถวนี้มีคันเดียว
คันนี้มีคันเดียวครับ
หมายถึงว่ารถแต่งไม่ค่อยมีเลย
มีไหมมีครับขับขับมีอยู่แล้ว
อืม
X-Max ก็ตอนนี้ก็ขับกันเยอะอยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ แต่ก็แต่งสไตล์ใครสไตล์มันอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่ถ้าสไตล์สไตล์นี้ผมน่าจะมีผมคนเดียวที่ดูแล้วครับ
โอเค แต่งแหวกแนวแต่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาว่างั้นดีกว่าอ่าก็ดีเพราะว่าเอาจริงๆนะคือด้วยความที่ว่าดูแล้วของแต่งอ่ะไม่ได้เยอะหรอกแต่พอมาดูในเรื่องของการจัดชุดสีการออกแบบลายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รถคันเนี้ย
ใช่ครับ
มันสวยว่ะ
อ่าครับ
<laughs> ผมก็เลยแบบ
มองใกล้ๆสวย
เออผมก็เลยบอกว่าให้ให้ตากล้องเขาประกอบกล้องแล้วมาถ่ายกันดีกว่า
อ๋อครับผม
ดูดีฮะดูดี ซึ่งเดี๋ยวรอพี่กลิ้งทำคันต่อไปต่อหรือคันนี้ต่อ
มีเก็บคันนี้มีเก็บอีกนิดหน่อยครับแต่นี่ก็ใกล้ก็ประมาณแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
อ่า แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ครับ
แล้วมีไอเดียว่าจะทำคันใหม่ไหม
ไอเดียคันใหม่ก็คือถ้ามีรถคันไหนก็คือทำหมด
ทั้งหมด
ทำหมดทุกคัน
คืออารมณ์
รถยนต์ก็ทำครับ
รถยนต์ก็ทำด้วย
ใช่ครับผม
คืออารมณ์ตัวเองคือเป็นนักแต่งรถว่างั้น
ใช่ชอบครับชอบในการแต่ง
ชอบ เมียไม่ด่า
มีครับมีบ้าง
<laughs> มีบ้าง
ครับผม
ก็แค่อย่าไปบอกเขาว่าอะไรเราแพง
ใช่ครับ
ใช่ไหมบอกไม่ได้เลยแบบว่าเอ้ยปั๊มเบรกเท่าไหร่โอ้ยนี่เหรอสามสี่พันเองอะไรแบบนี้
ใช่ครับสเต็ปเดิม
แล้วถ้าเกิดเขาเขาย้อนกลับมาว่างั้นเดี๋ยวฉันเอาไปขายต่อสองพัน
อ่าเรียบร้อยเลย
<laughs> จบเลย ขออนุญาต ฟังเสียงเครื่องหน่อยได้ไหม โอ้มาเป็นลูกเลย แค่นี้ก็หล่อแล้วเนาะ เสียงได้อารมณ์ดี ก็ถือว่าเป็นรถที่พี่กลิ้งแต่งได้ เออไม่เหมือนชาวบ้านเขาดีนะครับสวย
ครับ
ไอเดียบรรเจิดดี เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเฉดลายสีที่เอาตรงๆนะผมไม่ค่อยได้เห็นคนเขาแต่งแบบสไตล์เนี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับน้อยน้อยครับ
เออ น้อยน้อย
ปกติก็จะเล่นเป็นไฟเล่นก็จะเป็นชุดสีเต็มเต็มเลย two-tone อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอือหืออือ
แต่ส่วนของผมก็จะมีมีเล่นลาย
อ่า
ครับผมแล้วก็ มีตัดสติ๊กเกอร์ เอช พี โฟร์ อะไรเงี้ยครับทำให้มันคล้ายๆกับตัว เอส พัน ดับเบิล อาร์ ของ บี เอ็ม ก็เลยเป็นคอนเซปต์ของเอ่อ
อืม
X-Max สามร้อย ดับเบิล อาร์ แล้วกัน
นี่ X-Max สามร้อย
ใช่ครับ
ดับเบิลอาร์
ดับเบิล อาร์ใช่ครับ
เอาไปนว่าไม่ขี้เหร่แล้วกันนะ
ใช่
ถ้าไม่คิดอะไรเยอะผมว่ามันก็เป็นเป็นไอเดียที่โอเคเลยนะครับเดี๋ยวรอดูต่อเดี๋ยวไว้ว่างๆผมผ่านมาแถวนี้อีกผมจะมาถ่ายพี่ต่อแล้วกันนะฮะ
ครับผม อ๋อได้ครับยินดีครับผม
งั้นผมถามนิดนึงตอนนี้คือคันนี้ เป็นรถไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายครับ
รถตัวเองขี่เล่นว่างั้นดีกว่า
ใช่ครับแต่งสวยครับชอบ
แล้วจริงๆแล้วร้านตัวเองทำอะไรบ้างนะ
ก็ร้านผมก็มีอ่าหลักๆเลยนะครับก็มีขายมือถือมือสองครับผม
อ่า
อ่าซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับรับจำนำนะครับ
อ่าฮะ
มอเตอร์ไซค์มือสองมือถือทีวีโน้ตบุ๊กนะครับอ่าขายหลายอย่าง
โอ้ เป็นพ่อค้าขายของมือสองว่างั้น
นะครับ ใช่ครับผม
อย่างตอนนี้เนี่ยที่เห็นด้านหน้านี่ก็คือรถขาย
ด้านหน้านี่คือเป็นมอเตอร์ไซค์มือสองครับผมรถบ้านครับผม
อ๋อ งั้นถามนิดนึงแถวนี้เขาซื้อมือสองกันเยอะไหม
อ่าเยอะครับ
เยอะเหรอ
เยอะครับมือสองขายง่ายครับผม
ขายง่ายด้วย
ใช่ครับ ขายง่ายกว่า
มันจะขายง่ายได้ยังไงในเมื่อมันต้องจัดไฟนงไฟนงไฟแนนซ์อะไรอย่างงี้
อ่าก็ในเรื่องของเรื่องราคามือสองก็จะมีราคาที่เอื้อมถึงได้ครับ
อ่า
ใช่ครับลูกค้าก็เข้าถึงนะครับมีการจัดผ่อนใช่ครับผ่อนกับร้านโดยตรงเลยนะครับผม
อืม อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
อันนี้ผ่อนกับร้านผ่อนกับผมโดยตรง
คือพี่กิ้งคือขายอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณอยากได้คุณก็ผ่อนกับร้านเลย
ใช่ครับ
ทุกคันเลยเหรอ
ทุกคันครับ
อ๋อโอเคงั้นก็พูดง่ายคือไม่ต้องวุ่นวายเรื่องไฟแนนซ์
ไม่ต้องวุ่นวาย
ซื้อที่นี่จ่ายตังค์ที่นี่
ครับผม
ค้างงวดที่นี่จบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีมีแบบรถเยอะกว่านี้ไหม
เอ่อปกติมีเยอะครับวันนี้เหลือสี่ห้าคันเพราะว่าขายหลายอย่างแล้วก็ด้วยความว่าพื้นที่จำกัดด้วย
อ่า อ่าฮะ
นะครับ
แสดงว่าจริงๆแล้วตัวเองขายมือสองเยอะกว่านี้แต่นี่คือขายไปแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
ก็เหลือประมาณนี้
ครับ
อ่าโอเคโอเคโอเค อันนี้ก็เป็นอีกกิจการหนึ่งซึ่งซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ
ครับผม ใช่ครับ
ผมว่าอันนี้คือเมนมากกว่า
อ่านี้มอไซค์มือสองเอามาขายที่หลังครับ
อ๋อโอเค
ใช่ครับหลักๆก็จะเป็นพวกมือถือมือสอง
เป็นมือถือมือสองด้วย
ใช่ครับผม
iPhone บานเลยขอขออนุญาตดูหน่อยเพราะว่าผมเองก็ไม่
ใช่ครับผม ได้ครับได้ครับ
ไม่ได้ซื้อมือสองสักเท่าไหร่ ของพวกนี้คือขายได้หมดเลยเหรอ
ขายได้หมดครับขายง่ายครับ
เหรอฮะ
iPhone มือสองครับ
อ๋อ
อ่าแท็บเล็ตนะครับสดผ่อนนะครับ
เฮ้ย มีผ่อนด้วย
ผ่อนได้ด้วยครับผ่อนได้ทั้ง
นี่ผ่อนกับร้านเลยเหรอฮะ
บัตรใบเดียวผ่อนได้ทั้งร้าน
จริงเหรอ
ครับผม
เนี่ยอย่างอันเนี้ย iPhone สิบสอง Pro สิบเอ็ด สิบสาม Pro Max iPhone สิบหก ก็มาแล้ว
ครับผม
อ๋อมีราคาผ่อนให้เสร็จสับ
มีราคาใช่ครับมีเรทราคาตามป้ายเลยครับ
อ่า เก้าเก้างวดสามงวดสองงวด
ครับผม
เออเข้าใจแล้ว
ครับผม
คนที่แบบว่างบน้อยไม่มีบัตรผ่อนก็มาซื้อกับพี่กิ้งได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค อ่าอันนี้ก็ให้ดูนะฮะเป็นไอเดียของพี่เขานะฮะก็ถือว่าเป็น เป็น แลนด์มาร์คของตลาดน้ำดำเนินสะดวก
มีร้านเดียวครับมีร้านเดียวภายในตลาดน้ำมีร้านเดียว
มีร้านเดียวด้วย โอ้โหเฟี้ยว
จุดนี้ร้านเดียวเลย
แล้วข้างหลังนั่นคือพวกโน้ตบุ๊กอันพวกนั้นขายไหม
อ่าครับโน้ตบุ๊กครับขายครับขายหมดเลยครับ
เพก็ขาย
ถ้า ใช่ครับ
โอ้แจ๋วว่ะ
ขายทุกอย่างครับเกมเพลย์ลำโพงบลูทูธอ่าลำโพงแบรนด์แบรนด์เนมครับ
ขาย อ่า อ่า
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ทีวีมือสอง
อ๋อเข้าใจละ
อะไรเงี้ยครับ ขายหมดเลยครับ
หลักๆก็คือพี่กิ้งขายพวกที่เป็นแบบว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองก็ขายมือถือ
ครับสินค้าไอทีครับผมหลัก
ไอที พวกนั้นผ่อนได้ไหม
ผ่อนได้ทั้งร้านครับบัตรใบเดียวผ่อนได้ทั้งร้าน
ผ่อนได้ทั้งร้านโอเคเอาเอาไปว่าใครที่อยู่ในละแวกนี้ตลาดน้ำดำเนินสะดวกอยู่ว่าหรือว่าอยู่แถวๆราชบุรีแล้วแบบว่าไม่อยากจะไปผ่อนกับพวกไฟนงไฟแนนซ์อะไรเยอะแยะผ่อนที่นี่ได้เลย
ใช่ครับ มาผ่อนกับผมได้เลยครับเอกสารง่ายไม่ยุ่งยากครับผม
นี่ขายเสร็จสรรพอ่ะงั้นเดี๋ยวขอนิดนึงเมื่อกี้นี้พี่กิ้งบอกว่าตัวเองชอบในเรื่องของการแต่งรถ
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้ก็คือมอเตอร์ไซค์ X-Max สามร้อย Double R
Double R เลย
แล้วพวกรถเก๋งที่เมื่อกี้บอกรถยนต์ก็ก็ทำ
ก็มีครับมีมีครับอยู่ก็ทำอยู่
ทำอยู่อ่ะ
ใช่ครับ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ก็เป็น Toyota ซี เอช อาร์
Toyota ซี เอช อาร์ Hybrid
อ่าเป็นตัวเบนซินครับ
เหรอ
ใช่ครับ
แล้ว ซี เอช อาร์ มันแต่งได้อ่ะสวยเหรอ
ก็ต้องบอกก่อนก่อนว่ารุ่นนี้เอ่อแต่งกันน้อย
อ่าใช่
นะครับเพราะว่าเป็นรถออกออกแนวออก ใช้งานมากกว่า
แต่พี่กลิ้งก็มาแต่ง
ก็เอามาแต่งครับเพราะว่าชอบทรงเขา
อ๋อโอเคขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับจอดอยู่ข้างร้าน
ไหนๆผมก็อุตส่าห์เปิดเปิดไลฟ์แล้วขอดูหน่อยให้เป็นเป็นไอเดียให้เพื่อนๆหน่อย
อ๋อ อ๋อได้ครับได้ครับ
ว่านี่เด็กดำเนินเขาแต่งกันอย่างนี้อ่ะ
ด้านข้างร้านครับจอดอยู่ข้างร้าน
โอ้โหสี
นะครับ
สีแบบบับเบิ้ลบีมากเลย
เอ่อต้องบอกก่อนว่าสีนี่ก็คือสั่งทำครับสั่งผสมเอง
อ๋อ
นะครับ อ่าเป็นเหลืองติดส้มแล้วก็ใส่มุกทองลงไป
เหลือง
นิดนึง
ติดส้มใส่มุกทองที่เห็นแบบวิ้งวิ้งอันเนี้ย
ใช่ครับ คือจะออกใกล้ๆใกล้ๆจะเป็นส้มและผมผมอยากได้เหลืองเหลืองที่มันเข้ม
อื
ครับให้มันติดส้มแล้วก็ใส่เอ่อ
ม
มุกทองลงไปนิดนึงครับให้มันมีประกายเพราะว่าเหลืองกับทองเนี่ยมันโทนเดียวกันอยู่แล้ว
เออ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าแบบโดนโดนแสงมันก็จะเป็น
มันจะสวยใช่ครับโดนแสงก็จะจะออกมุกใช่ครับแต่ถ้าถ้าถ้าอยู่ในที่ร่มหรือที่มืดๆเนี่ยเขาก็จะเข้ม
สวยสดสดเลย อ๋อ อ่าฮะ
เข้มกว่านี้
ซึ่งอันนี้พี่กลิ้งก็ออกแบบเอง
ครับผม อันนี้ออกแบบเอง
อีกแล้วนะครับ
ครับผม
อ่าลงล้อก็ใส่กันเต็มเต็มกันไป
ใช่ครับ
อืมสวยอ่ะ
รวมๆก็สวย
สวยสวยไอ้สวยเป็น ซี เอส อาร์ ที่แบบว่าไม่เหมือนชาวบ้านจริงๆที่บอก
ใช่ใช่ครับ
หางเหิงมีครบพร้อมหมด
ใช่ครับอันนี้เอามาแต่งทีหลัง
อืม สวยอันนี้แต่งเมียไม่ด่าแน่นอน เพราะ
ได้เหมือนเดิมครับ
ด่าเหมือนเดิม <laughs> ทำไมอ่ะ
ครับ
ทำไมอ่ะอยากนั่งแบบแบบเดิมๆว่างั้น
อ่าใช่ครับเดิมๆอยู่ไม่ได้ครับใช่ครับ
เดิมๆอยู่ไม่ได
ของคู่กันครับเมื่อมีรถเราก็อยากแต่ง
้ อืม
นะครับ
อย่างนั้นจริงๆแล้วแต่งแต่งก็คือแต่งสนองตัณหาตัวเอง
ใช่ครับ
ไม่ได้แต่งเพื่อขาย
<laughs>
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่า ก็สวยนะผมว่า
ครับ
มันก็ได้ไอเดียดีเพราะว่าจริงๆอย่างที่พี่กิ้งบอกคือ
ครับ
ซี เอส อาร์ ไม่มีใครก็แต่งแนวนี้กัน
ใช่ครับคนแต่งน้อยครับคนแต่งน้อย
อืม สวยสวย
ตอนนี้ก็จะออกแนวคล้ายๆที่เรียกว่าบัมเบิลบี
บับเบิ้ลบีอ่าฮะใช่
อ่าใช่ครับเพราะว่าทรงเขาค่อนข้างที่จะถึกอ้วนรถเขาอ้วนครับ
<laughs> อ่าฮะ
เราก็เลยคิดภาพว่า น่าจะจับเขาแต่งตัวแบบไหน
อืม
อ่าครับผม
ก็ออกแบบเอง
ออกแบบเองครับ
อืมสวยฮะสวย
ที่จริงการแต่งบางอย่างมันอยู่ในหัวแต่ทีแรกแล้วแหละ
อ่า
ว่ามันสมควรจะออกมาแบบไหนเราก็ทำตามที่เราคิดเลย
อืม
ครับผม
แต่งอย่างเงี้ยชาวบ้านชาวช่องเขาว่ายังไงไหม หรือว่า
เด่นครับเด่น
เด่น
ใช่ครับท้ากันว่าเด่นเพราะว่าคือเรื่องสีเนี่ยคือเด่นแล้ว
อ่า
ใช่ครับ
ไม่ไม่ซีเรียสเลยเรื่องกลับสี
ไป ใช่ครับไปจอดที่ไหนไปเจอที่ไหนก็ก็จะเห็นง่าย
อืม อ่า
ครับผม
สรุปแล้วสองคันเนี้ยเมื่อกี้ที่ที่เห็นนี่คือพี่กลิ้งแบบว่าอยากจะแต่งอะไรกูก็แต่งว่าอย่างนั้นดีกว่า
ใช่ครับผม
ใช่ไหมไม่งั้นผมแบบไม่สะดุดตาหรอกว่าอะไรว่า X X Max มีแบบลายแบบ เอช พี โฟร์ ด้วย
ใช่ใช่
<laughs> แล้วมา ซี เอส อาร์ อีกอันนี้คือแบบว่าอารมณ์เหมือนกับสีแบบพวกแบบ Ford Mustang อ่ะ
อ่าอ่าครับ
อ่าแต่ว่าสีไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอน
ไม่ไม่เหมือนใครครับคันเดียวในประเทศแน่นอนเพราะว่าสั่งทำเอง
อืม ทำเองโอเค
ใช่ครับ
อันนี้ทำกรุงเทพหรือทำที่นี่
ทำที่นี่ครับ
ทำที่นี่เหรอ
ใช่ครับช่างช่างที่เออพ่นสีก็เป็นลูกค้าที่มาผ่อนมือถือนั่นแหละ
อ๋อ
ก็ไปอุดหนุนเขา
เป็นลูกค้าที่มาผ่อนมือถือนะฮะคิดดูแล้วกันเจ้าของอู่
ครับผม
พ่นสีรถยนต์ยังอุตส่าห์มา ซื้อมือถือที่นี่
ครับผม
สุดยอดแสดงว่าจริงๆแล้วพี่กิ้งก็น่าจะมีคนรู้จักเยอะพอสมควรนะ
ใช่ครับในละแวกก็มีคนรู้จัก
ในละแวกนะฮะโอเค แล้วถ้าเกิดว่าคนแถวนี้มานี่อยากให้แบบพี่ช่วยออกไอเดียการแต่งให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับมีนะมีครับปกติมีมีอยู่แล้วครับปกติมีอยู่
เอามีเหรอ เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
มีครับ ใช่ครับ
แต่งแบบไม่เหมือนชาวบ้าน
ใช่ครับ
จะหาว่าเขา
อยากได้แบบไหนก็ปกติก็มีมีมาปรึกษามีอะไรอย่างเงี้ยมีมีครับ
อ่าเป็นไอเดียที่ดีคือผม
ใช่ครับ
confirm ว่าเขาแต่งรถแบบว่าไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่แคร์สื่อด้วยไม่แคร์โลกด้วย
ครับผม
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
ถ้าถ้าแคร์โลกเนี่ยไอ้ X-Max อันนี้โดนด่าไปแล้วหาว่าเสี่ยวหรืออะไรแต่เขาแต่งเฮ้ยผมมันมันก็โอเคนะมันก็สวยดี ก็เอาเป็นว่าตรงนี้คือตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับที่ผมมาเที่ยวแล้วผมเจอกับพี่กลิ้งโดยบังเอิญนะฮะกับรถของเขาซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็โอเคอยู่ในเรื่องของ ดีไซน์สไตล์ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อ่าครับผม ใช่ครับ
นะฮะและก็ที่สำคัญคือตัวเองบอกว่าอยากจะแบบว่ามีไอเดียแต่งมาปรึกษาได้
ได้ครับ
อืมปรึกษาแต่งรถได้มาผ่อนมือถือได้มาซื้อรถมือสองได้ทำแม่งทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันครับหยุดทุกวันจันทร์วันเดียวครับ
อ๋อแค่วันจันทร์วันเงียบๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ตรงนี้คือตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ใช่ครับ
มาหาพี่กิ้งนี่คือขับมาปั๊บลงสะพานมาปั๊บก่อนถึงตลาดน้ำอยู่ที่แรกเลย
อยู่ใช่ครับอยู่ติดกับตัวแลนด์มาร์กเลยครับแค่ประมาณร้อยเมตรนะครับอยู่ตัวตลาดน้ำดำเนินเลยครับ
อ่า อ่า โอเค
จะมาเที่ยวหรือจะมาซื้อก็ได้ครับ
ร้านชื่อ เค เค Shop นะฮะ
ครับผม
แอบเห็นนะแบบมีเขาเรียกว่าโฆษณาแฝงเอาไว้ด้วย
<laughs>
Facebook ส่วนตัว
ใช่
ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มีป่ะ
ใช่
อ่ะมีเหมือนกันนี่นี่นี่มี Facebook เอาไว้เผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะมาคุยกับพี่เขาเพราะว่าพี่เขาอารมณ์ติดดีชอบชอบนี่
ครับผม
Facebook พี่เขา จะมาพงมาผ่อนรถหรือว่าจะมาผ่อนมือถือหรือจะมาทำรถกับพี่เขาแบบให้แนะนำแนวทางติดต่อได้ Facebook ชื่ออานนท์โชควิรัต
เวลา ลุ่งมณี
ลุ่งมณีอ่า
ครับผม
อุตส่าห์อ่านออกนะครับ เค เค Shop ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับอ่ะขอบคุณมากครับพี่กิ้ง
ครับผม
ก่อนกลับกรุงเทพก็เลยแวะหาพี่หน่อยนึงแล้วกันนะครับ
อ่ะ ได้ครับยินดีเลยครับผม
อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆไหมในในฐานะเราแต่งรถไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย
อ๋อก็ฝากร้านด้วยเลยแล้วกันครับผมร้าน
อ่า
เค เค Shop นะครับตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนจำนำนะครับผมยังไงก็มาใช้บริการได้หรือว่ามาเที่ยวก็ได้นะครับผม
อ่า
นะครับ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องของการขาย X-Max นะครับ แต่พี่แกชอบรถการแต่งรถ X-Max
อ่าครับ
อนาคต
มาปรึกษาได้ครับอยากจะแต่งรถหรือว่าอ่าอยากจะแต่งรถแนวไหนหรือว่าอยากจะแต่งแนวคล้ายๆกัน
อืม
ก็มาปรึกษาได้ครับผม
อืม ก็ง่ายๆเลยคนแถวนี้อาจจะแบบว่าแต่งแบบเหมือนๆชาวบ้านเขา อยากจะแบบแหวกแนวในราคาที่ไม่แพงมากมาย
ครับ
มาให้พี่กิ้งแนะนำแล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
ออกแบบ สเก็ตพร้อม
ได้ครับได้ครับ
อ่าโอเค วันนี้ขอบคุณพี่กิ้งมากๆเลย ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่ะ happy แล้วนะฮะก็วันนี้เรียกว่าปิดท้ายวันปีใหม่สงกรานต์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ รับรองได้เลยว่าคอนเทนต์หลังจากนี้มันๆแน่นอนนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ